ตอนนี้ครับบอมอยู่ที่สำนักสงฆ์ดอยวังเฮือฮะเขาบอกว่าที่นี่นี่มีพระพุทธรูปเรืองแสงซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของจังหวัดลำปางครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับองค์พระพุทธรูปที่ปกติเราจะเห็นเป็นสีขาวนวลแต่พออยู่ในความมืดครับพระพุทธรูปองค์นี้จะกลายเป็นสีเขียวมรกตทันทีครับน่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวครับ นอกจากองค์พระพุทธรูปเรืองแสงรถม้าวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วนะครับอีกสิ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวลำปางนั่นก็คือช้างครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางที่นี่ครับเราจะได้ขี่ช้างนะฮะแล้วก็ชมการแสดงช้างไปแอบดูช้างอาบน้ำด้วย คุณผู้ชมครับนี่คือพี่ติ่งครับผู้ที่จะพาเราเนี่ยฮะดูกิจกรรมแอบดูช้างส่องช้างทุกอย่างที่นี่เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ผมขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม
ช้างเนี่ยเราจะเข้าใกล้นะครับ เราต้องใช้ความคุ้นเคยกับช้างก่อน เอาอาหารเนี่ยให้กับช้างนะฮะเขาจะได้รู้กลิ่นนะฮะ
ประจวบนี่เขาบอกว่าเป็นตัวเอกของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นซุปตาของที่นี่เลย
ซุปตาเลยฮะ
มีกี่เชือกครับที่นี่
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเชือกครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเชือกเลยเหรอถือว่าเยอะเลยนะฮะเป็นประชากรช้างที่ใหญ่มากเลยนะในเมืองไทย
เรา ใช่ครับ เยอะฮะ ครับใช่
นี่ครับเดี๋ยว พี่ควานนะฮะเขาจะฝึกวิธีการขึ้นช้างให้ดู ดูนะครับ
นี่นะครับดูนะครับ จับหูก่อนที่แรกจับหูนะครับ
จะโอ้โหจับหูเขาไม่เจ็บใช่ไหมเนี่ย
จับหู ครับไม่ไม่เจ็บครับ จับเชือกนี้ด้วยแล้วก็เตะที่เท้าของช้างสูงสูง สูงสูง สูงสูงแล้วสูง
ส่ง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 
สปริงตัวขึ้นไปเลย นี่
นี่
ยกเท้าพาดหู
ยกเท้าพาดหูอ่าเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ เราจับหูนะครับผม
พอจับหูก่อนครับ แล้วก็จับเชือกนั่นว
จับเชือกครับผม
เตะที่เท้าเลยครับ
เตะเตะครับผมสองทีสูง
บอกให้ส่งสูง
ส่งสูง
ยกสูงสูง
ส่งสูงครับส่งสูงส่งสูงส่งสูง
สูงสูงเลยสูงเลย สูงสูงเลย
สูงแล้วยัง
สูงสูง
ฮึบ
โอเค โอเค
คุณผู้ชมครับ
ขยับมาข้างหน้าครับขยับมาข้างหน้าเอา
ขยับมาข้างหน้าเฮ้ย นี่เมื่อกี้ช้างน้อยเจ็บนิดหน่อยเฮ้ยพี่ครับ
ครับ
เออพี่ไม่เดินไม่เดินนี่ไม่เดิน ไม่เดินไม่เดินเดี๋ยวเดี๋ยวเหงื่อแตกแล้ว
เดี๋ยวเดินอ่างอาบน้ำครับ
โอ้เย่ โอ้ my god โอ้ไปไหนพี่ พี่โอ้ยผมไปถูกทางไหมล่ะบังคับไม่ถูก พี่ประจวบ ไปทางไหนพี่ ไปอาบน้ำกัน เลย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 อาบน้ำเลยอาบน้ำเลย สำหรับที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนี้ครับเขาเปิดบริการให้ทุกวันเลยฮะกิจกรรมของเขาก็มีมากมายเช่นการฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นการดูช้างอาบน้ำการชมการแสดงช้างนั่งช้างชมธรรมชาติ หรือถ้าใครอยากมาพักผ่อนแบบค้างคืนครับที่นี่เขามีบริการโฮมสเตย์เอาไว้ให้ด้วย มาลำปางคราวหน้าอย่าลืมแวะมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับรับรองเลยครับว่าคุณจะได้ทำกิจกรรมร่วมสนุกกับเจ้าช้างแสนรู้แบบนี้ครับ น้องๆหนูๆก็มาเที่ยวได้นะครับสนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลยครับ อ้อนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการทำกระดาษจากมูลช้างนั่นเองฮะ อันนี้มันคืออะไรนะพี่
อันนี้เป็น มูลช้างครับที่ได้รับการฟอกแล้วและจะเตรียมการทำกระดาษในขั้นตอนต่อไป
มัน แล้วทำไมอันนี้มันไม่มีกลิ่นแล้วนะฮะ
อ๋อเรามีกระบวนการที่ฟอกให้ไม่มีกลิ่นครับ
เห็นพี่เขาบอกว่าใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาด้วยครับ
ใช่ครับถูกต้อง
ให้มันนุ่มให้มันฟูอย่างเงี้ยเหรอครับ
นุ่มเวลาเขียนมันจะได้ลื่นนะ
อ๋ออ๋อ
ฮะเหมือนกระดาษทั่วไป
สมมติว่าเราเราเราไป
เก็บ
เก็บเอามูลช้างที่อยู่ตามท้องถนนอะไรพวกนี้
ใช่
มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นคือ
เราเอามาล้าง
เอามาล้าง
ครับล้างสิ่งสกปรกล้างเสร็จเราก็เอาไปต้มเอาไปต้มในถังอ่าต้มต้มนะฮะแล้วก็
ต้มเหรอฮะเอาไปต้ม
ทำให้มีการยุ่ย
ครับ
สลายนะครับของ มูลช้าง
ด้วยการทำไงครับ
เราใส่โซดาไฟเข้าไปนะฮะแล้วก็ฟอกนะฮะครับครับเสร็จปุ๊บเราเอามาใส่สารซัลเฟอร์เปอร์ออกไซด์นะครับเพื่อที่ให้มีให้ล้างอ่า
อ๋อ พอใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยสีมันก็จะซีด
ซีดครับอันนี้เป็นสีธรรมชาติเลย
ซีด อันนี้คืออันนี้แล้วก็จะได้เป็นสีแบบนี้
ไม่ใช่ครับ
นี่ก็คือสีธรรมชาติ
ใช่แล้วก็เอารีดเอาน้ำออกนะครับรีดเอาน้ำออกเสร็จแล้วก็เอามาใส่เครื่องเครื่องปั่นตัวนี้ให้มีความละเอียด
อืม ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราเอามาปั้นนะครับเป็นก้อนสี่ขีดนะครับ
อ๋อนี่คือก้อนนี้สี่ขีด
ใช่ครับต่อหนึ่งแผ่นกระดาษ
หนึ่งสามารถทำได้หนึ่งแผ่น
นะครับเราก็เอามูลช้างเนี่ยที่ปั้นเนี่ยเอามาขยำในกระถางเลย
ขยำ
ขยำนะครับ
แฟบโอ้โหออกมานี่ตามร่องมือครับ
ละเอียดลง
บีบจนละเอียดเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากนั้นคือ
เทลงบนเฟรมที่เตรียมไว้นะครับเราละลายตรงนี้นะครับให้มันทั่วบนเฟรมนะครับ เกลี่ยนะฮะกระจายให้มันดู
กระจายกระจายมัน พี่มันได้เหรอพี่มันไม่ดูบางไปเหรอ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสองนาที ยกให้น้ำมันล้นออกจากกรอบดีกว่าครับยกเลยครับยกเลยครับ
ให้น้ำมันล้นออกจากกรอบเทอย่างนี้เลยฮะ
อ่าครับ ยกกรอบเทเทเลยครับ
เฮ้ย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 
ยกเลยครับ
หนึ่งแผ่นแบบหน้าตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
นะครับแล้วก็เอาไปตากแดด
เพราะฝีมือผม
นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าแดดดีๆก็ประมาณ วันหนึ่ง
หลังจากที่ ไปขโมยของคนอื่นซึ่งเขาตากเอาไว้แห้งแล้ว เราจะมาทำวิธีการเขาเรียกว่าแกะออกจากเฟรมถูกไหมฮะนี่ครับเราก็จะได้กระดาษมูลช้างนี่พอได้กระดาษอย่างนี้แล้วเราก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์ได้เลยใช่ไหมครับพี่
ยังครับต้องเอามารีดก่อนนะครับเพื่อความเรียบของกระดาษ
ต้องเอากระดาษไปรีดอีกครับ
ใช่ฮะเราต้องเอาไปปัดทำความสะอาดให้ พื้นนี่มันเรียบก่อนแล้วค่อยเอาไปรีดนะครับ
ต่อไปครับผมทำการรีดกระดาษครับ